ตอนที่ 478 นายคือเทพสังหาร เมื่อได้ยินดังนั้นหลินเยเว่ก็พลันกระจ่างใจมุมปากผุดรอยยิ้มขื่น นี่เขาลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วไม่คิดเลยว่าจะมีคนจำได้แถมเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยยังกลายมาเป็นแฟนคลับของเขาด้วยแม้เขาจะไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ตแต่เขาก็พอจะรู้จักฉายานักฆ่าและเรื่องราวของฟอรัมเทพสังหารมาบ้าง ช่างเป็นกลุ่มคนที่คลั่งไคล้อะไรขนาดนี้ จะบอกว่าไม่ภูมิใจเลยก็คงเป็นการโกหกคำโตแต่หลินเยเว่รู้ดีว่าชื่อเสียงพวกนี้มันก็แค่ภาพลวงตาเพื่อนฝูงที่สนิทกันไม่เห็นจะมาศรัทธาเขาแบบนี้มีแต่คนนอกที่ไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาหรือมองคนละมุมเท่านั้นที่ตื่นตูมไปเอง น้องสีนั่งลงก่อนดีไหมนายไม่ต้องคว้าแขนฉันไว้แน่นขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่วิ่งหนีไปไหนหรอกหลินเยเว่กล่าวอย่างอ่อนใจ ไม่แน่หรอกถ้าคนอย่างนายคิดจะชิ่งใครจะไปตามทันหลินเยเว่ใบ้กินไปชั่วขณะชื่อเสียงนี่มันน่ากลัวขนาดนี้เชียวหรือ อยู่กินกันมาในหอพักตั้ง4 ปีรู้ไส้รู้พุงกันหมดทุกอย่างแต่พอเห็นคลิปวิดีโอเข้าหน่อยทำไมกลับทำเหมือนไม่รู้จักกันเสียอย่างนั้นแถมยังดูคลั่งไคล้จนกู่ไม่กลับอีก สุดท้ายหลินเยเว่ต้องใช้กำลังกดตัวเยวี่ให้นั่งลงกับเก้าอี้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายสงบลงและไม่มีท่าทีจะโผล่เข้าหาอีกเขาถึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกทว่าประโยคต่อมาของเยวี่ก็ทำให้หลินเยเว่ไปไม่เป็นอีกรอบสมเป็นเทพสังหารจริงๆพลังแขนเหลือล้นมาก พวกนายสองคนเล่นตลกอะไรกันอยู่นะเซินเผิงที่ดูอยู่ข้างๆอดรนทนไม่ไหวจนต้องถามขึ้น เยวี่รีบชิงตอบก่อนที่หลินเยเว่จะได้อ้าปาก ลูกพี่ รู้ไหมว่าใครคือหัวหน้าฟอรัมเทพสังหารในเน็ต ก็หลินเยเว่เพื่อนเราน้องสามนี่ยังไงล่ะ ฟอรัมเทพสังหารอะไรกัน เซินเผิงยังตามไม่ทัน มินจิงเยเว่ช่วยย้ำเตือนก็คนที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่จัดการโจร8คนด้วยตัวคนเดียวไงคะเทพสังหารหลินเยเว่พูดจบไม่ใช่แค่เซินเผิงที่ตะลึงแม้แต่ตัวเธอเองก็อึ้งไปเหมือนกันเพราะเพิ่งจะตระหนักได้ว่าคนในข่าวกับคนตรงหน้าคือคนเดียวกัน น้องสามนายคือเทพสังหารจริงๆเหรอเซินเผิงถามอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาจ้องเขม็งราวกับจะขมวบหลินเยเว่เข้าไป พวกนายไม่เห็นรูปฉันเหรอในเน็ตน่าจะมีนะหลินเยเว่ถามอย่างสงสัยเพราะตอนที่เขาปรากฏตัวในโลกออนไลน์ครั้งแรกเคยมีแฮกเกอร์โจมตีคอมพิวเตอร์เขาจนเขาทิ้งคลิปวิดีโอโต้กลับเอาไว้ซึ่งในนั้นก็น่าจะมีรูปหน้าเขาชัดๆอยู่ นี่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันมา4 ปีจำหน้าเขาไม่ได้จริงๆเหรอหลินเยเว่รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองเป็นตลกโศกเศร้าเพื่อนรักจำไม่ได้แต่ยังดีที่พ่อแม่เขายังจำได้หลังจากไม่เจอกัน2 ปีนี่สินะที่เขาเรียกว่าสายเลือดข้นกว่าน้ำเซินเผิงจ้องหลินเยเว่อยู่พักใหญ่อ้าปากพงาบงาบอยู่หลายครั้งจนสุดท้ายก็โพล่งออกมาหนึ่งประโยคที่ทำเอาหลินเยเว่พ่นน้ำชาพรวดออกจากปาก น้องสาม นายไปศัลยกรรมมาใช่ไหม หรือว่าแอบไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงจีนวัดเส้าหลินมา พรูวัว โชคดีที่เขาพ่นลงพื้นไม่อย่างนั้นอาหารเต็มโต๊ะคงเสียของหมดหลินเยเว่เช็ดปากพลางบ่นอย่างระอา เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วฉันไม่ได้ศัลยกรรมแค่ไปผ่าตัดทำเลสิกแก้สายตาสั้นมา ส่วนที่เก่งเรื่องต่อสู้ก็เพราะตอนเรียนมหาลัยฉันเคยเรียนสันดามวยจีนชนิดหนึ่งพวกนายก็รู้อยู่แล้วนี่ ส่วนเรื่องที่วิ่งเร็วนั่นเป็นเพราะตอนฝึกแกะสลักหินหยกฉันบรรลุสภาวะจิตมา2ขั้น พอนำมาประยุกต์ใช้มันเลยดูเหนือชั้นไปหน่อยจริงๆคำแถลงการของฉันในเน็ตนั่นน่ะเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ เขาโกหกตาไม่กระพริบเพื่ออธิบายว่าทำไมถึงไม่ต้องสวมแว่นอีกจึงอ้างเรื่องผ่าตัดตาไม่อย่างนั้นคนที่คลุกคลีกันมานานต้องสงสัยแน่ๆ หลังจากโดนซักฟอกอยู่นานในที่สุดทุกคนก็ยอมเชื่อว่าหลินเยเว่ก็ยังเป็นหลินเยเว่คนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนแปลงไปมากและคลิปในเน็ตนั่นก็เป็นเรื่องจริงแค่ถูกชาวเน็ตอวยจนเกินจริงไปหน่อยเท่านั้น เหลาซันถามอีกข้อเดียว ขั้นที่เหนือกว่ากูจิงผู้ปัวคืออะไร เยวี่ถามด้วยสายตาเป็นประกายคำถามนี้มีแรงดึงดูดมหาศาลสำหรับทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้สุยซินสัวอวีนั่นคือชื่อที่ฉันตั้งให้มันนะหลินเยเว่ไม่ได้ปิดบังเพราะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร เจ๋งไหม ก็พอตัวนั้นเหนือกว่ากูจิงผู้ปัวยทำให้คิดอ่านอะไรได้เป็นธรรมชาติและมีชีวิตชีวามากขึ้น แสดงให้ดูหน่อยได้ไหมเป็นขวัญตาหน่อย ไหนบอกว่าคำถามสุดท้ายไง กลายเป็นว่าหลินเยเว่ต้องรับมือกับการเซ้าซี้อีกชุดใหญ่จนกระทั่งเขายอมสาธิตสภาวะจิตทั้งสองแบบให้ดูเยวี่ถึงได้ยอมสงบปากสงบคำ อัศจรรย์ มันอัศจรรย์มาก ไม่นึกเลยว่าเพื่อนเราจะมีคนที่เข้าใกล้ระดับเทพเจ้าไปแล้ว เยวี่อุทาน เข้าใกล้ระดับเทพ หลินเยเว่ได้แต่ส่ายหัวอย่างอ่อนใจ กว่าจะคุยกันจบอาหารบนโต๊ะก็เย็นชืดเสียแล้วหลินเยเว่จึงเรียกพนักงานมาให้นำกับข้าวไปอุ่นใหม่เขาถือคติว่าคนเราต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ต่อให้มีเงินทองมากมายแค่ไหนก็ไม่ควรใช้ทิ้งขว้าง การกระทำที่เรียบง่ายของหลินเยเว่ทำให้เซินเผิงและคนอื่นๆรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้นเพราะเขายังดูเป็นคนปกติธรรมดาไม่ได้สูงส่งจนเกื้อมไม่ถึง ไม่นานอาหารก็กลับมาวางเต็มโต๊ะทั้งสี่คนเริ่มลงมือรับประทานหลังจากวุ่นวายกันมาพักใหญ่ทุกคนก็หิวโซจนเลิกเกรงใจมุ่งหน้าแย่งกันกินอย่างอร็ดอร่อยบรรยากาศอบอุ่นเหมือนย้อนกลับไปสมัยเรียนมหาวิทยาลัยไม่มีผิด มื้อเที่ยงมื้อนี้ลากยาวไปจนถึงบ่าย3 โมงหลินเยเว่ได้รู้ว่าเซินเผิงพี่ใหญ่ของกลุ่มทำงานในสถาบันออกแบบเงินเดือนค่อนข้างสูง ส่วนหมิ่นจิงเยเว่ลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้านดูแลลูกเต็มตัวเยวี่ทำงานบริษัทออกแบบตกแต่งภายในรายได้ไม่เลวเลยส่วนคนที่รวยที่สุดน่าจะเป็นน้องรองที่ดูแลกิจการของครอบครัวแน่นอนว่าถ้าไม่นับรวมหลินเยเว่หลินเยเว่ดีใจมากที่เห็นเพื่อนๆประสบความสำเร็จเมื่อนึกถึงตัวเองเมื่อปีก่อนที่ได้เงินเดือนพื้นฐานแค่600หยวนช่างห่างไกลกับเพื่อนๆเหลือเกินโชคดีที่เขายืนหยัดสู้มาได้ไม่อย่างนั้นคงไม่มีหลินเยเว่ในวันนี้งานฉลองแซยิดครบ70 ปีของคุณปู่น้องรองจะจัดขึ้นในอีก3 วันข้างหน้าที่ทั้ง3คนมาเร็วเพราะอยากเที่ยวชมคุนหมิงด้วย หลังจากขับรถไปส่งเพื่อนๆที่โรงแรมและนัดแนะกันว่าจะไปหาพี่รองด้วยกันในวันมะรืนหลินเยเว่ก็ขับรถกลับบ้านโชคดีที่ระหว่างทางไม่เจอตำรวจจราจรไม่อย่างนั้นคงโดนปรับหรือยึดรถแน่ๆข้อหาเมาแล้วขับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเขารู้ดีว่ากฎหมายนี้มีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนแต่ตอนนั้นเขาไม่มีทางเลือกจริงๆเพราะอยากกลับไปนอนพักเต็มแก่ พอถึงบ้านหลินเยเว่ก็ทิ้งตัวลงนอนสลบสลายบนโซฟาทันที ฉินเหยาเหยากลับมาถึงบ้านเห็นหลินเยเว่นอนอยู่บนโซฟาก็ตั้งใจจะหาผ้ามาห่มให้แต่พลันได้กลิ่นเหล้าโชยมาจากตัวเขาสีหน้าเธอก็เปลี่ยนไปทันทีเธอรีบเดินไปที่โรงรถเพื่อดมกลิ่นในรถแล้วก็กลับมาด้วยสีหน้าทะมึน เมาแล้วขับ แถมอาจจะเมาหนักด้วย ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไง ฉินเหยาเหยารู้สึกว่าเธอต้องสั่งสอนหลินเยเว่ให้เข็ดหลาบไม่อย่างนั้นเขาคงไม่จำ เมื่อเธอกลับมาที่ห้องนั่งเล่นก็พบว่ามีผ้าห่มคลุมตัวหลินเยเว่ไว้แล้วเธอรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือใคร ขณะนั้นเองหลี่ชิงเมิ่งเดินถือแก้วน้ำอุ่นออกมาจากห้อง ชิงเมิ่งมานี่หน่อยมีเรื่องจะปรึกษา ฉินเหยาเหยากล่าวพร้อมรอยยิ้ม เป็นยิ้มที่มีเลสไนและเต็มไปด้วยแผนการบางอย่าง หลี่ชิงเมิ่งมองอย่างสงสัยแต่ก็ยอมวางแก้วน้ำไว้ตรงหน้าหลินเยเว่แล้วเดินตามฉินเหยาเหยาขึ้นชั้นบนไปจากนั้นไม่นานก็มีเสียงกุกกักดังสนั่นจากการจัดห้องตามมา บทที่ 479 รายงานข่าวโครมคราม กว่าที่หลินเยเว่จะสะบัดศีรษะตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงงก็พบว่าเป็นเวลา4 ทุ่มเข้าไปแล้ว ในห้องนั่งเล่นเหลือเพียงเขาอยู่ลำพังท่ามกลางแสงไฟสลัวเมื่อยันกายลุกขึ้นนั่งหลินเยเว่ก็สังเกตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งทับอยู่บนโต๊ะน้ำชาเขาหยิบขึ้นมาอ่านด้วยความสงสัยแต่พอกวาดสายตาดูข้อความในนั้นเขาก็ส่งเสียงโอดครวญออกมาทันที ไม่ติงหน้า คุณสามีสุดที่รักที่น่าเอ็นดูฉันกับชิงเมิ่งคุยกันถูกคอเหมือนรู้จักกันมานานเลยตัดสินใจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันช่วงนี้คุณก็ต้องยอมลำบากไปนอนห้องรับแขกสัก2-3 เดือนนะจ๊ะ ส่วนจะขยายเวลาเพิ่มไหมคงต้องดูความประพฤติเสื้อผ้าและเครื่องนอนในห้องนั้นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอให้ฝันดีนะ จากเหยาเหยาภรรยาผู้แสนดีของเธอ แม้ตอนนี้สมองของหลินเยเว่จะยังมึนตึบและทำงานได้ไม่เต็มที่นักแต่เขาก็ฉุกคิดถึงสาเหตุสำคัญได้ทันควัน ดื่มเหล้าแค่ดื่มแล้วขับ แถมยังเมาค้าง เองนะทำไมต้องลงโทษกันโหดร้ายขนาดนี้ด้วย เขาหันไปดูเวลาเห็นว่าดึกมากแล้วจึงตั้งใจว่าพรุ่งนี้ค่อยไปเจรจา หรือพูดให้ถูกคือไปสารภาพผิด กับฉินเหยาเหยาอย่างจริงจัง วันรุ่งขึ้นชีวิตอันแสนรันทดของหลินเยเว่ก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการการสำนึกผิดทุกอย่างไร้ผล ท่ามกลางเสียงหัวเราะคิกคักของสองสาวหลินเยเว่จำต้องเดินคอตกออกจากบ้านเขาตัดสินใจเรียกแท็กซี่และทิ้งรถไว้ให้ฉินเหยาเหยาเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจในการสำนึกผิด วันนี้คือวันนัดประลองที่อาจารย์กำหนดไว้เมื่อวานซืนหลังจากพักผ่อนมาทั้งคืนสภาวะจิตใจของหลินเยเว่ก็พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดในการประลองวันนี้เขาตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ฝีมือล้วนๆแต่จะใช้พลังพิเศษเข้าช่วยและจะใช้มันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาต้องชนะศึกนี้ให้ได้ แม้จะดูไม่ยุติธรรมต่อเหอโย่จ้างไปบ้างแต่นิยามของโลกใบนี้ก็ไม่เคยมีความยุติธรรมที่แท้จริงอยู่แล้ว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวเรื่องชาวเกาหลีท้าประลองกับราชาหยกได้แพร่สะพัดไปทั่ววงการพนันหินหยกสื่อมวลชนหลายสำนักเริ่มรายงานข่าวนี้กันโครมครามเดิมทีการพนันหินหยกดูเป็นเรื่องไกลตัวคนทั่วไปจึงไม่ค่อยมีใครสนใจนักแต่พอรู้ว่าผู้ที่ถูกท้าประลองคืออาจารย์ของหลินเยเว่เรื่องนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งประเทศทันที ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้การโหมกระแสของสื่อเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งส่วนตัวอีกต่อไปแต่มันถูกยกระดับไปสู่เรื่องภาพลักษณ์ของประเทศชาติซึ่งมีกฎเหล็กเพียงข้อเดียวคือต้องชนะเท่านั้นห้ามแพ้เด็ดขาด ความจริงเรื่องนี้ควรจะดำเนินการอย่างเป็นความลับแต่กลับมีผู้ประสงค์ร้ายปั่นกระแสจนกลายเป็นการท้าชนต่อหน้าสาธารณชนซึ่งตัวการก็มีทั้งคนในประเทศที่มีความแค้นส่วนตัวกับเหอฉางเหอแต่ส่วนใหญ่เป็นฝั่งเกาหลีที่กลัวว่าราชาหยกจะไม่ลดตัวลงมาประลองด้วยจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องนี้สู่หน้าสื่อผู้อยู่เบื้องหลังการปั่นกระแสสืบหาได้ไม่ยากเพราะข่าวนี้เริ่มแพร่จากสื่อเกาหลีโดยตรงโดยเฉพาะลี่กวงหยวนที่เที่ยวประกาศกร้าวผ่านสื่อว่าจะท้าชนราชาหยกของจีนเรื่องที่ทำหน้าทำตาให้กับประเทศเกาหลีขนาดนี้สื่อบ้านเขาจะไม่รายงานได้อย่างไรทำราวกับว่าพวกเขาชนะไปแล้วเสียอย่างนั้นเมื่อข่าวไหลเข้าสู่เมืองจีนก็เกิดสงครามน้ำลายบนโลกอินเทอร์เน็ตทันทีชาวเน็ตจีนต่างรุมถล่มจนฝ่ายนั้นแทบจมกองน้ำลายตามมาด้วยสงครามแฮกเกอร์ไม่เพียงเท่านั้นฝ่ายเกาหลียังพยายามอ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าการพนันหินหยกมีต้นกำเนิดมาจากเกาหลีจนกลายเป็นเรื่องตลกขบขันในสายตานานาชาติอ้างคัมภีร์งั้นหรือ คัมภีร์เฮงซวยพวกนั้นก็เอาไปจากจีนทั้งนั้นแหละพนันหินหยกเกิดในเกาหลีล้อเล่นระดับโลกชัดๆขนาดคนพม่าเจ้าของแหล่งหยกยังหัวเราะจนฟันร่วง คนที่ไม่เคารพประวัติศาสตร์ลืมเลือนบรรพบุรุษไม่คู่ควรแม้แต่จะเป็นคน เรื่องวุ่นวายเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วง2 วันที่ผ่านมาแต่สำหรับหลินเยเว่ที่ไม่ค่อยดูทีวีและไม่ค่อยท่องโลกโซเชียลเรื่องพวกนี้ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลจากเขาไปหลายปีแสง อีกทั้งเขายังจัดการอะไรไม่ได้การไม่สนใจจึงอาจจะดีกว่าต่อให้เขารู้เรื่องเขาก็คงไม่วู่วามจนถึงขั้นนำกลุ่มพันธมิตรนักฆ่าของเขาออกไปร่วมทำสงครามต่อต้านเพราะถ้าทำแบบนั้นชีวิตที่เหลือของเขาคงหาความสงบสุขไม่ได้แน่การที่มีใครสักคนสามารถเรียกคนนับร้อยนับพันได้เพียงแค่การป่าวประกาศบนอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวเกินไปไม่มีผู้นำประเทศคนไหนชอบเห็นคนที่มีอิทธิพลล้นฟ้าแบบนั้นความดีความชอบสูงจนข่มบารมีนายคำนี้คือข้อควรระวังอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีบารมีสูงต่อให้จะทำดีแค่ไหนก็ต้องมีขอบเขตมิฉะนั้นเมื่อถึงจุดสูงสุดก็จะร่วงหล่นลงมาอย่างน่าอนาถการใช้ชีวิตอย่างธรรมดาและได้ทำในสิ่งที่รักคือสิ่งเดียวที่หลินเยเว่ต้องการในตอนนี้ นอกจากนี้ในช่วง2 วันที่ผ่านมาที่เมืองรุ่ยลี่ก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น2เรื่องเรื่องแรกคือตระกูลหวาได้ครอบครองหยกในตำนานอย่างหยกเจ็ดสีข่าวนี้ทำให้เมืองรุ่ยลี่ที่กำลังจัดงานประมูลกงผางหยกสั่นสะเทือนไปทั้งวงการนับเป็นหยกในตำนานชิ้นที่2ที่ปรากฏขึ้นถัดจากหยกหยาดโลหิต